เป็นไงครับ งานนี้
โอ้ก็เรียกว่ายังไงดีเป็นเป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนามาจาก Get ครับผม
ใช่ครับผม
ก็เขาเรียกว่า rebranding ใหม่เป็น Gojek ครับก็ คุยกับทางลูกค้าเขาบอกมาว่าที่เขาเรียกว่า หลักๆเลยเน้นเรื่องการขนส่งไวแน่นอนครับผม
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะมีทั้ง เขาเรียกว่า GoSend
ใช่
GoSend ก็คือเป็นการขนส่งพัสดุมี GoRide ก็คือเป็นใช่เป็น
เหมือนกับ เอาไว้ส่งของ
GoRide เนาะเป็นยังไงนะ GoRide
GoRide เหมือนกับเป็นคอยรับส่งคน
เนี่ยเราลองไปใส่ชุดมาแล้วใช่ไหม
อะไรอย่างงี้ ใช่ใช่ผมลองมาแล้ว
แล้วก็มี
GoFood
GoFood ก็ส่งอาหารครับผมแล้วสุดท้ายคือ
ใช่ครับ GoPay
GoPay ครับผมก็คือสามารถไปแอปพลิเคชันออนไลน์ในการจ่ายตังค์ได้ด้วย
ใช่ครับ
แอปพลิเคชันนี้มันสะดวกสบายยังไงฮะในการใช้งาน
อืม
ความความ
ก็เหมือนกับเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกอันนี้ได้ยินไหมครับเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตของเราด้วยเพราะว่าในแต่ละแต่ละอันที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยก็คือสามารถแบบใช้ได้ในหลายๆเรื่องทำให้ชีวิตสะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วย
ได้มีโอกาสทดลองใช้แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันนี้หรือยังฮะ
โอ้ลองเมื่อเช้าเลยครับผมเพราะว่าคือเมื่อเช้านี้เราสองคนไปถ่ายโปสเตอร์ซีรีส์มาแล้วมันเช้ามากเลยครับแล้วผมก็ลืมเอาชุดนี้มา
ครับ
ผมลืมเอาชุดมาครับทุกคนก็เลยสั่งให้เขาส่งมาให้ครับผมสั่งจากที่บ้านให้ไปเอาที่บ้านมาแล้วก็ส่งชุดมาให้ผม
โปรเซน
อย่างกับนี่แบบชอบกินนี่ตรงกับไลฟ์สไตล์เลยไหมคะแบบสั่งได้เลย
ก็เวลาช่วงก่อนหน้านี้ผมจะใช้บริการแต่ก่อนที่เขาจะ rebrand มาเป็น Gojek ครับจะเป็นของ Get ครับผมแล้วก็จะแบบสั่งพวกอาหารพวกอะไรมาอย่างนี้เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็จะมีไวรัสโควิดระบาดด้วยแล้วก็อยู่แต่ห้องกัน
ถ้าเกิดจะต้องสั่งเมนูอาหารให้กันอยากจะสั่งอะไรให้กันฮะ
สั่งให้กัน
รู้แล้วนี่รู้เลย
ถ้าอาหารที่ชอบก็
นี่รู้เลย
<laughs> รู้เลยใช่ไหมว่าจะสั่งอะไรให้
ก็ต้องอาหารญี่ปุ่นแล้วผมพี่มิว
อาหารญี่ปุ่นนะครับผม อ่าแต่ของกลับก็กะเพราหมูกรอบ
ไม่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 คิดจะแบบเป็นคะน้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะน้าหมูกรอบ
อยากกินคะน้าบ้าคะน้าหมูกรอบส้มตำไหมส้มตำ
ส้มตำก็ได้
มีหมดเลยครับผมมีหมดครับผม
ได้
อ่ะให้ฝากงานหน่อยชวนชวนแฟนคลับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้หน่อยครับ
อ๋อก็ แบรนด์ Gojek เนี่ยนะครับผมสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับก็เข้าไปโหลดกันได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าดีแน่นอนครับผม
ใช่ครับแล้วก็ขอฝาก Gojek ไว้ด้วยครับผมเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถทำให้ชีวิตของทุกคนสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยครับฝากไว้ด้วยครับ
ของ Gojek ประเทศไทยอ่ะหรือ mission ของเราอ่ะคือการที่เราจะ remove life daily friction คือเราจะเป็นแอปที่จะแก้ปัญหาของคุณในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ยุ่งมากๆคุณก็สามารถสั่งอาหารได้ผ่านบริการของเราที่เรียกว่า GoFood หรือ คุณเป็นคนที่อยากเดินทางต้องไปไหนมาไหนบ่อยๆคุณก็สามารถเรียกวินได้ผ่านแอปพลิเคชันเราบริการ Go Ride หรือคุณอยากจะส่งของ ไปให้ลูกค้าหรือคนสำคัญในเวลาภายภายในทันทีคุณก็สามารถเรียกบริการ GoSend ได้ซึ่งนี่คือสามบริการหลักที่เรา มีอยู่ใน Gojek ทุกวันนี้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุด และเป็นหัวใจของ ของผมและทีมงานน่ะมันคือ passion ที่อยากสร้างบริการนี้และแรงบันดาลใจที่เราได้มาจริงๆแล้วอ่ะ มันคือการที่เราบอกว่าธุรกิจทุกอย่างที่เรามีเนี่ยเป็นธุรกิจที่สร้างงานสร้างอาชีพ นะครับสร้างรายได้ให้กับ Driver Partner และก็ธุรกิจ เอส เอ็ม บี จบครับสิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยเราสิบวันเราเรียกว่าสิบวันสิบล้านดังสิบเมนูก็คือเราเอาสิบเมนู สิบล้านดังเอาเมนูดังๆของแต่ละร้านเนี่ยเอามาขายในราคาเพียงแค่สามสิบเก้าบาทซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากนะครับอยากให้ลองเหมือนกันว่าเอ่อและบอกเพื่อนๆด้วยว่าโปรโมชั่นเราก็แรงเหมือนกันนะครับร้านดังๆต่างๆนานา และ แหวกแนวเมื่อกี้พูดถึงฟูลละแต่ก็อย่าลืมว่า Get Gojek มี GoRide นะครับซึ่งเป็นบริการส่งวินมอเตอร์ไซค์และที่เรามีโปรโมชั่นให้วันนี้เพราะว่าเราอยากสนับสนุนจริงๆว่าพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็เดินมาบอกผมเหมือนกันว่าช่วงนี้ขาดงานจริงๆอยากได้ ลูกค้าเพิ่มนะครับเราเองก็อยากสนับสนุนต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีโปรโมชั่นให้เหมือนกันนะครับลดสิบสองบาทห้าครั้งสำหรับการนั่งวินมอเตอร์ไซค์ก็สามารถเรียกใช้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ฮัลโหลอือหืออ่ะเชิญนั่งเลย
ครับผม
มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ก่อนอื่นเลยอยากให้ทั้งสองคนทักทาย ทุกคนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ที่ดูผ่านทางไลฟ์ด้วยหลายพันชีวิตเลยครับ
ครับก็สวัสดีพี่ๆแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆคนนะครับผมผมกัฟคณาวุฒินะครับ
เรียบร้อยแล้วครับผม
<laughs> ดูตื่นเต้นนะกลัฟนะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแอร์เย็นด้วยครับ
ก็สวัสดีทุกคนครับผมที่อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อยู่ทางไลฟ์ด้วยมิวสุภสิทธิ์ครับผม
นี่ตื่นเต้นเพราะแอร์เย็นหรือตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้นั่งห่างจังเลย
ช่วงนี้ social distance นิดนึงครับ
<laughs> เนอะเออโอเคมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะฮะสองคนนี้แน่นอนก็ใช้บริการเป็นประจำอยู่แล้วแล้วมาเชื่อว่าทุกๆคนก็ใช้บริการเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะเมื่อกี้ก็ได้ฟังรายละเอียดกันไปแล้วทั้ง Go Food นะฮะสั่งอาหาร Go Ride ขับขี่รับส่งหรือว่าพี่วินนั่นเองนะฮะ Go Send ส่งพัสดุนะฮะแล้วก็ Go Pay ในเรื่องของจ่ายตังค์ถามไลฟ์สไตล์สองคนหน่อยว่าแบบมีใช้บริการแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วไหม
สำหรับผมก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างบ่อยครับเพราะว่าเป็นช่วงที่มีไวรัสโควิดสิบเก้าระบาดด้วย
อืม อ่าฮะ ครับ
เราส่วนใหญ่ก็จะแบบอยู่แต่ห้องอยู่แต่อะไรอย่างนี้แต่ว่าก่อนหน้าเนี้ยผมจะใช้บริการพี่เกตครับใช่ในการสั่งอาหารหรือสั่งข้าวอะไรอย่างนี้มากินที่ห้อง
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
ซะส่วนใหญ่
เนอะอ่ะงั้นแปลว่านับจากวันนี้เป็นต้นไปก็จะต้องเป็น
ใช่
Gojek แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อใส่ไปสั่งแบบอาหาร
ใช่ครับผม
เหล่านี้ใช่ไหมอ่าฮะพี่มิวนะฮะ
ของผมนี่สดๆร้อนๆเลยเมื่อเช้าครับผม
เอาเหรอ
ใช่ เพราะว่าเมื่อเช้าเราสองคนไปถ่ายโปสเตอร์มาเมื่อเช้าของซีรีส์ครับ
อ่าฮะ ครับ
แล้วคือมันตื่นเช้ามากทุกคนเจ็ดโมงเช้าต้องไปถึงแล้ว
อ่าฮะ
ลืมชุดวันนี้ครับ ชุดงานนี่แหละครับผม
<laughs> เอางานนี้เลยเหรอ
ใช่ ก็เลยสั่งให้ส่งมาที่นี่ครับผม
เออดีเลย
ใช่ผมเป็นคนที่แบบขี้ลืมมาก
ใช้โกเซน
ๆ ใช่
สบายเลย
ถ้าไม่มีก็ไม่มีชุดในวันนี้ครับ
<laughs> แหมน่าจะไม่มีนะฮะล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> อ้าวเดี๋ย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 ว
<laughs> เอาอยากจะถามสองคนว่าแล้วมันช่วยให้ enjoy the flow ยังไงอันนี้คือแคมเปญของเราไงถูกไหม enjoy the flow ในในมุมของพี่มิวนี่มัน enjoy the flow ยังไงฮะ
โหต้องบอกว่าทำให้การทำงานต่างๆเนี่ยง่ายขึ้นมากจริงๆ
อืม
เพราะว่าบางบางครั้งเนี่ยเวลาเราไปงาน หรือว่าอยู่ที่บ้านก็เหมือนกัน การที่เราต้องขับรถไปซื้อของเอง หรือว่าเราต้องกลับบ้านไปเพราะเราลืมไง
อ่าฮะ
แล้วกลับบ้านไปเอาของมันเสียเวลามากๆครับผม
เยอะมากอืม
มันช่วยในการบริหารเวลาได้ดีมากขึ้นเยอะมากๆ
จริงก็ใช้ชีวิตได้แบบ flow มากขึ้นเลยเนอะ
ใช่แล้ว
พี่กราฟครับ
ของผมก็จะคล้ายๆกันครับเพราะว่า
อือหือ
อย่างแบบวันไหนที่แบบช่วงนี้ก็แบบรถก็เริ่มกลับมาติดแล้วด้วยแล้วเราแบบขี้เกียจออกไปซื้ออะไรเองเราก็ใช้บริการ
อือหือ
Gojek ได้
อืม
ใช่ครับแล้วก็แบบ
ถูกต้อง
เหมือนที่พี่มิวพูดเมื่อกี้ที่บอกว่าลืมของเนี้ยผมก็เป็นเหมือนกัน
อ่าฮะ
แบบเป็นคนที่ค่อนข้างขี้ลืม
อ่า
คือเราก็จะมี GoSend คอยแบบคอยช่วยเหลือเราอยู่ทำให้แบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ใช่ ถูกต้อง